โอ้โหวันนี้คนเยอะมาก คนเยอะมากนะคะเนี่ยละมัน โอ
โอ้โห
้ เยอะมากวันนั้น
สวยมาก
วิวสวยมากโอ้
วิวสวย บรรยากาศตอนคืนสวยมากทุกคน สวยมาก สั่งหมูกระทะกินก็ได้นะครับ
กดติดตามผมด้วย
วันดีครัับ
สวัสดีคร บ วันนี้พบกับผม MY PELAY แล้วก็
น้าอาทิตา
ครับผมวันนี้เราจะพาไปดู ที่กางเต็นท์นะครับ
กางเต็นท์สวยมากที่เกาะช้างนะคะเดี๋ยววิวดีคนละ100
ครับผม
บาทแล้วก็มีห้องน้ำสะอาด
ครับผม ใช่
แล้วก็ใครมีเบ็ดตกปลาก็เอาไปตกปลาได้ด้วยใช่ไหมเพราะ
ครับผม ใช่อยู่ที่หาดหินไข่มุกเนาะใช่ครับผม
ใช่ค่ะหาดหินไข่มุกที่เราไปหาหอยวันนั้น
ครับผม
แล้วก็สถานที่นะคะใกล้ๆโลตัสติดหลังเทสโก้เลยค่ะสวยงามวิวภูเขาชายทะเล ไปเลยค่ะจะพาไปด
ครับผม เดี๋ยวูเป็นยังไงตามไปดูนะครับ
ขี่ช้าๆด้วยนะ นี่นะคะไปแล้ว เลย
ใกล้จะถึงแล้วนะครับ
แล้วก็มีพวกร้านข้าวมันไก่หมูกระทะ109 บาทอยู่ใกล้ๆนะคะ นี่ก็เทสโก้ แล้วก็ขี่เข้าไป
ก็
เดี๋ยวมาอันนี้ the gang นะคะ the gang เดี๋ยวมา
แก๊ง
โอ้สวยมากค่ะดูนะคะเดี๋ยว ทางเข้าออก สวยงามมาก ก็จะเป็นสวนในนี่นะคะ
สวนมะพร้าว
สวนมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวจะบอกเลยห้องน้ำก็สะอาดสะอาดดู ต้นมะพร้าวสวยงามมาก นี่เพื่อนๆอยู่ นะคะโอ้สวยงามสวยงาม
สวยงามมาก
ว่าไปก่อน
ถึงแล้วนะครับ
ว่าไปก่อน นี่ไงคะคุณลุง นี่กางเต็นท์นี่ลุงกับป้าใจดีมากดูแล นี่ห้องน้ำค่ะ
มีห้องน้ำด้วยสะอาดด้วย
สะอาดด้วย อาบน้ำ โอ้โหวันนี้คนเยอะมาก คนเยอะมากนะคะ ดูวิวดูอุ้ยบอกกันนี่แม่มันคือจอดจังซี่ ห้างเนี่ยมึงได้บ่ได้ด่ากันกับบ่แม่นเนาะ นี่โอ้วันนี้คนเยอะมากหยุดยาวเพื่อนๆ100นะคะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ เดี๋ยวจะให้เปเล่พายางไปเบิง โอ้เดินไปเบิงอันนี้ก็มีบ้านหลังน่ารักมาก รูดี้คนหล่ออยู่ในนี้ดูนะคะวิวโอ้มีแบบศาลาด้วยเนาะ
ครับผม
สวยมากกางเต็นท์ดูวิวอะ ไทย
สวยมากตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ
ข้างบน
วันนี้คนเยอะมากทุกคน
คนเยอะมาก
คนเยอะมาก
ห้องน้ำ
ดูนะครับ โอเค
ไม่ใช่คนนอกเกาะอย่างเดียวนะคะคนในเกาะก็มา
ครับผม
คนในเกาะก็มา กลางด้วยนะเพื่อนๆพี่ตานะที่ตาโอ้ยฝรั่ง
ฝรั่งโอ้ยทำอะไรฝรั่ง
<laughs> ฝรั่งที่ว้าย ขาวอย่างเดียวกลัวดำโอ้ยฝรั่งอีหยังมาก
<laughs> ไปเรา
ชีเปื่อย
ลงไปหน้าหาดทุกคน
เนี่ยค่ะที่วันนั้นนะที่ตามมาแค่หอยได้เยอะมากโอ้โหมีคน
ครับผม นี่คือหาดหินไข่มุกนะครับ สถานที่กางเต็นท์ในเกาะช้าง
ผู้ใดมาแค่ละมัน โอ
โอ้โห
้ เยอะมากวันนั้น
สวยมาก
วิวสวยมากโอ้
วิวสวยมาก
แค่ก็เปลี่ยนเถอะ
ด้านล่างก็ตกปลาหมึกได้เลยนะครับ ด้านล่างตกปลาหมึกได้เลย
เอ้ยเกิบ ไม่เห็นบอลนี่เกิบเอื้อยพังเลย
โอ้โห
เกิบพังเลย
โอ้สวยมากวิวสวยมากทุกคน
เอาอันนั้นนะคะเอาช้อนเนี่ยเต็มเลยมีแต่ตัวใหญ่ๆ เอาช้อนมีไหมช้อน เยอะมากนี่ เอาช้อนไปแล้วก็จะมีตัวใหญ่ๆใช่ตรงที่มาหากันอยู่ ย่างได้เลย เนี่ยมันตรงนี้เองไม่ต้องลงไปเลยค่ะตรงนี้ ใช่เอาช้อนมาดิเดี๋ยวพี่สอนว่าทำยังไง จริงๆเอาช้อนมานี่มาหาประจำ เพราะอยู่ในเกาะเบ้ โอ้เพื่อนๆดูเกิบพี่ตาพังเลย
<laughs>
เดี๋ยวนะที่ตาจะ ไปสอนเขาหาหอยก่อนนะไปเล่ เดินรอบๆเลยมึงเดินไปเลย เนี่ยค่ะ
โอเค
ช้อนเลยค่ะพี่ ได้เยอะมากเอามา
สวยมากทุกคนสวยมาก
แล้วก็แต่ว่าต้องเอาน้ำ
สวยมาก นี่คือหน้าหาดนะครับหน้าหาดโอ้ยสวยมากหน้าหาด ยาวมาก
นี่หลังน้ำเรื่องจุดเล็กๆมันก็เป็นเลย มันตรงไงไม่ตาย แต่ว่าเยอะแค่ ได้ละตัวนี้ เอ้า นี่เด้ โอ้พี่ตาหาเกิบอยู่เด้อนะที่ตาเฮ็ดเกิบ
เจอแล้วเกือบพังคน
พังโอ้ ไปยืมมูมาวิวสวยมากเลยเด้อ มาเลยครับ อ่ะลิงหน่อย โอ้ดูนี่เขามีตะเกียงนะ งามเนาะ
วันนี้มีประมาณ50หลังนะครับ 50 เยอะมาก
เยอะมากวันนี้ โอ้สวยงามมาก
สวยงามมาก
ดู
รอดูตอนเย็นนะครับว่ามันจะสวยขนาดไหน
ใช่ตอนเย็นเดี๋ยวนะที่ตาจะมาถ่ายหนุนเทสโก้ป้ายเทสโก้นะคะแล้วก็ภูเขา แล้วก็ห้องน้ำ
สวยมาก นะ
เดี๋ยวนะที่ตาจะมาถ่าย กลางคืนว่าไฟมันสวยแล้วก็ สวยงามมาก อันนั้นโอ้บ้าน ชีเปลือยเมื่อกี้นี่แฟนฝรั่งคนสวย ชีเปลือยไปไหนคะ อันนี้น้องจงคนสวยนะคะแฟนชีเปลือยเมื่อกี้
ชีเปื่อย
โอ้นี่นะคะ เพื่อนๆเขาติด
บรรยากาศตอนคืนเนาะ
เขาติดไฟกันแล้วค่ะเมื่อกี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นะที่ตายหิวมาก เกือบฆ่าไปเละตาย นี่ ดูบรรยากาศกลางคืนสวย นะสวยงามมากบรรยากาศกลางคืนเนาะ จะขี่โอ้ เยอะมากวันนี้คน เยอะมากนะคะวันนี้ดู เยอะมากดู บางคนก็เพิ่งกำลังจะมา ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้าน มากดู ว่า โอ้โห สั่งหมูกระทะมากินด้วยนะคะ นะคะ เขามาส่งน้ำเต็ม
บรรยากาศตอนคืนสวยมากทุกคน
ยังไม่ขึ้น
สวยมาก สั่งหมูกระทะกินก็ได้นะครับ
จะไปเฮ็ดคลิปตัดต่อ
ทางนี้ก็กำลังอร่อยเลยค่ะ
โอ้โห
กำลังอร่อยนะคะ
หมูกระทะด้วยนะคะ
หมูตะหมูตะจ้ะ
มีหมูกระทะมาส่งด้วย
หมดแล้วเฮ้ยเสียบเสียบ
โอ้ เลิศว่ามันแซ่บเลิศ
รสมาก
เลิศมากโอ้ยลืมบอก
รสมากจริงๆ
ไปเล่นะที่ตาได้เกิบใหม่เนี่ยไปเอาเกิบอยู่บ้าน
หน้าที่ตาได้เกิดใหม่ละทุกคน
ดูดิเมื่อกี้ค่ะ โอ้ นี่เมื่อกี้พังเลย คู่หนึ่ง บ่แม่น
สวยมากนะครับ
ย่างไปเฮ็ดคลิปนี่ล่ะ แล้วก็เห็นน้องเพิ่นเก็บปูก็เลยสิไป
กดติดตามผมด้วย